สวัสดีครับทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับผม ก็พบกับผมมาร์คไทบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนทุกท่าน ไปดูลูกนกเขาใหญ่อายุเจ็ดวันนะครับหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับผม ซึ่งผมได้นำเอาไข่นกเขาใหญ่ มาให้นกเขาแขกฟักนะครับ นกเขาแขกคือนกมือปืนนกแม่เลี้ยงนะครับใช้เลี้ยงลูกนกเขาใหญ่นะครับผม ก็เชื่องเชื่องนะครับจับได้ ผมใช้เป็นเพศเมียสองตัวนะครับผมนกเขาแขก ตัวนี้จะสีออกโอวัลตินเข้มๆนะครับผม ส่วนตัวนู้นจะ สีครีมออกขาวๆนะครับผม ส่วนลูกนกเขาใหญ่อยู่ในรังนะครับผมอยู่ในตะกร้านี้ ก็นี่เลยนะครับผมลูกนกเขาใหญ่อายุเจ็ดวันนะครับ สองตัวนี้เป็นลูกของ เจ้าดอลล่าร์นะครับเป็นนกต่อดิน นกต่อพะเนียดนะครับผม สามารถต่อได้สองอย่าง ในตัวเดียวกันนะครับผม นี่ครับแม่นกเขาแขกก็ เตรียมจะเอาอาหารมาป้อนนะครับแล้วก็หวงลูกนะครับผม สองตัวนี้ก็เกิดวันที่สิบสาม สิงหาคมนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม วันนี้ก็วันที่สิบเก้า สิงหาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเป็นเวลา เจ็ดวันพอดีนะครับหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์ ลูกนกเขาใหญ่แรกเกิดจะไม่สามารถ กินอาหารเองได้นะครับผมจะต้องมีแม่เลี้ยงคอยนำอาหารมาป้อนนะครับผม ถ้าลูกนกในธรรมชาติก็จะตัวประมาณเท่านี้นะครับผมแต่ถ้าอาหารไม่สมบูรณ์ก็อาจจะตัวผอมกว่านี้หรือว่า ตัวเล็กกว่านี้นะครับ แบบนี้คือต้องอาหารสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผม ถึงจะได้ตัวเท่านี้ นกเขาใหญ่ก็จะใช้เวลา เลี้ยงลูก นะครับผม สามอาทิตย์ ประมาณนี้นะครับลูกเขาก็จะ ออกจากรัง แม่เลี้ยงหรือว่าแม่มือปืนก็จะพาเขา ไปหัดกินอาหารกินน้ำนะครับผม แล้วก็เมื่อเขากินได้ ก็จะใช้ชีวิตแบบนกโตเลยนะครับผม ตอนนี้เขาก็กำลังขน แบบนกโตกำลังจะออกนะครับผม ที่ผ่านมาคือจะเป็นขนแบบ นกเด็กนะครับเพราะว่าเขายังเล็กอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ขนแบบนกโตกำลังจะออกนะครับผม ดูกันใกล้ๆเลยครับ ตอนนี้แม่เขาก็มาเข้ารังนะครับ มาปกป้อง ลูกๆของเขานะครับเขาก็จะคิดว่า สองตัวนี้เป็นลูกของเขาเองนะครับเพราะว่าเราแอบเอาไข่มาให้เขาฟักนะครับผม ท้ายคลิปนี้ทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ ลงช่อง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ